นะอย่างไรก็ตามเนี่ย พยายามนะเครือข่ายของเรา นะพยายามที่จะเอาแหนแดงไปปลูกไว้เด้อมันจะได้เราจะได้ปุ๋ยที่ราคาถูกนะเอาไปเอาแหนแดงไปเลี้ยงไว้เลี้ยงในบ่อ นะพยายามขุดบ่อไว้ ให้เยอะ ศูนย์แพทย์วิถีธรรมเราทุกศูนย์นะ สวนป่านาบุญนะศูนย์แพทย์วิถีธรรมเราทุกศูนย์เลยนะขอให้นะ ขอให้ได้นะปลูกนะ เลี้ยง พ่อเลี้ยงแหนแดงไว้ให้เยอะนะพ่อเลี้ยงแหนแดงไว้ให้เยอะเพราะว่ามีปุ๋ยนะมีธาตุปุ๋ยนี่มากกว่าพืชตระกูลถั่วอีกนะ นะกรมวิชาการเกษตรรับรองแล้วตอนนี้เป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดเลยนะ เป็นปุ๋ยมากกว่าพืชตระกูลถั่วอีกสองเท่าเลยมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมครบเลยยิ่งเอาไปตากนี่ยิ่งบอกไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมยิ่งเยอะเลยนะเอาไป เรียกว่าไปตากแห้งไว้ นะแม้ไม่ตากแห้งนี่ปุ๋ยก็เพียบอาจารย์ยืนยันสดๆเนี่ยยิ่งดีเลยแหละนะอาจารย์ชอบสดๆด้วยซ้ำนะตากแห้งก็ธาตุก็ไม่ได้ลดลงไปมากนะเรียกว่าใกล้เคียงกันเลยนะแต่เราจะเป็นสดเป็นแห้งก็ได้นะขอให้ขยายพันธุ์ไปให้ได้เยอะๆนะหรือพี่น้องเกษตรกร นะอาจารย์สนับสนุนให้ขยายพันธุ์ไปเยอะๆนะเพราะอะไรเพราะว่าเป็นปุ๋ยที่คุณภาพดีเยี่ยมมากเลยนะดีเยี่ยมที่สุดตอนนี้นะ มีธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนี่สมบูรณ์นะเรียกว่าธาตุแทนปุ๋ยเคมีนี่สมบูรณ์เลยนะ นะเราปลูกไปเยอะๆเลยเราไม่ต้องมาสับให้มันละเอียดเพราะเขาละเอียดอยู่ในตัวอยู่แล้วเขาย่อยอยู่ในตัวเขาเป็นต้นเล็กๆๆๆอยู่ในตัวเอามาเป็นปุ๋ยได้ทันทีเลย เมื่อวานนี้เราก็ไปปลูกนะ นะเมื่อวานนี้เราก็ไปปลูกนะ นะอย่างนี้เป็นต้นเมื่อวานนี้ก็ไปปลูกนะ เมื่อคืนนี่แหละนะภาพคงไม่เห็นไม่ได้ถ่ายภาพนะก็เอาแหนแดงนี่แหละทุ่มทุนสร้างเลยนะขุดหลุมกว้างยาวลึกประมาณ ประมาณคืบสองคืบนะกว้างยาวนะลึกประมาณคืบหนึ่งกว้างประมาณสักหนึ่งถึงสองคืบแล้วก็ใส่แหนแดงเข้าไปมีใบไม้ใบหญ้าก็ใส่เข้าไปนะกิ่งไม้ใบไม้ก็ใส่เข้าไปใส่แหนแดงเข้าไปแล้วก็ปลูกเลยนะเมื่อคืนนี้เราก็ไปปลูกอะไรนะ เมื่อวานนี้ไปปลูก มะเขือกับผักนะมะเขือกับผักปลูกรอบๆรอบๆโอ้นะไปปลูกกันเมื่อคืนนะเมื่อวานนะตอนเย็นๆค่ำๆก็ไปปลูกกัน นะถ้ามีภาพก็ search ได้นะถ้าทันนะแต่ไม่มีภาพก็แล้วไปนะ ถ้ามีภาพก็ลอง search ภาพหน่อยก็ได้ นะเนี่ยเรามีแหนแดงในที่นี่ภูผาฟ้าน้ำเราโอ้แหนแดงนี่กระจายไปดีมากเลยวันนี้เก็บอีกนะนะทีมเก็บแหนก็เมื่อวานก็ทำท่าน้ำให้แล้วนะเออเมื่อวานทำท่าน้ำให้แล้วท่าน้ำยังไม่ได้เทปูนเดี๋ยววันนี้เทปูนช่วย นะ นะเก็บแหนแดงอีกเด้อวันนี้เด้อนะเก็บทุกวันแล้วนะเราเก็บแหนแดงมานะใช้ทันสดก็ใช้ใช้ไม่ทันตากไว้ ตากไว้ นะ นะไปใช้โอ้นะอาจารย์ไปใช้เราได้ผลดีมากเลย พืชตระกูลถั่วนี่อาจารย์ว่าสุดยอดแล้วนะพืชตระกูลถั่วนี่ก็ว่าสุดยอดปุ๋ยแล้วอาจารย์เคยใช้งามดีมากเลยปรากฏว่าแหนแดงงามกว่าสองเท่า โอ้ เหมือนฟ้าประทานมาเลยประเทศไทย นะทำความดีเต็มรอบนะคนไทยทำความดีเต็มรอบ นะผู้ใดทำความดีเต็มรอบฟ้าก็จะประทาน นะสิ่งที่เป็นประโยชน์มาให้นะ ตอนนี้ก็โอ้โห กุศลนะมาตาลีเทพส่งแหนแดงมาให้ นะดีมากเลยประสิทธิภาพสูง แหนแดงนี่ประสิทธิภาพสูงมากเลย นะเราเอาต้นกล้าที่เพาะแหนแดงนะที่ศีลสองนะ เนี่ยเราเอาต้นกล้าที่เพาะด้วยแหนแดงไปปลูกนะโอ้ยงามลืมๆๆๆเลยนั่นที่นั่นเรามีอินทรีย์วัตถุด้วย นะอินทรีย์วัตถุก็ใช้ได้ทุกอย่างนะกิ่งไม้ใบไม้สดแห้งทุกอย่างอินทรีย์วัตถุก็ใช้ได้หมดเลยมาผสมกับแหนแดงก็ได้นะผสมกับแหนแดงเลยหรือไม่มีอินทรีย์วัตถุอื่นๆก็แหนแดงอย่างเดียวเลยนี่จบเลยได้เหมือนกัน แหนแดงอย่างเดียวก็ได้หรือมีอินทรีย์วัตถุอื่นๆก็เอามาใช้ร่วมได้เลยนะมาผสมกัน นะขุดหลุมกว้างยาวประมาณคืบสองคืบลึกประมาณคืบหนึ่งนี่นะโอ้ยสบายเลย นะแต่ละหลุมแต่ละหลุมนี่ก็ ใส่อินทรีย์วัตถุหรือใส่แหนแดงเข้าไปหรือใส่ทั้งสองเข้าไป นะจากนั้นก็ปลูกเลยนะ นะเอาต้นกล้าลงไปปลูกเลยมีอะไรก็ปลูกล้อมๆเข้าไปนี่เราปลูกอันนั้นตรงกลางเมื่อวานนี้ก็ไปปลูกต้นผัก มะเขือปลูกตรงกลางแล้วก็ มีคะน้ามีอะไรอีกนะ มาผักกาดขาวปลีมีผักกาดนกนะปลูกรอบๆมีอะไรนะขึ้นช่ายนะปลูกรอบๆอะไรเงี้ย อ่านั่นนะนะก็ปลูกกันไปรอบๆรอบๆนะผักอะไรแล้วก็ปลูกรอบๆได้คือหลุมเดียวนี่ได้หลายต้นนะ <laughs> นะผสมผสานปลูกหลุมเดียวได้หลายอย่าง นะเมื่อวานก็ไปปลูกกัน นะเป็นเกษตรอินทรีย์ของเรานะอย่างนี้แหละนะ เนี่ยอาจารย์ว่าหัวใจสำคัญอยู่ที่ปุ๋ยนี่แหละด้วยนะอินทรีย์วัตถุปุ๋ย ก็ตอนนี้นะโฆษณาแหนแดงเต็มที่นะเพราะว่าหนึ่งนอกจากธาตุอาหารเยอะที่สุดแล้ว กรมวิชาการเกษตรบอกแทนปุ๋ยเคมีได้เลยนะแทนปุ๋ยเคมีได้เลยนอกจากธาตุอาหารเยอะที่สุดแล้วตอนนี้นะก็ยังไม่ต้องไปสับให้มันเมื่อยนะอาจารย์ชอบไม่ต้องไปสับให้มันเมื่อยแล้วก็เลี้ยงก็เลี้ยงง่ายง่ายนะ เลี้ยงก็เลี้ยงง่ายง่ายเอาไปโยนลงสระโยนลง อะไรนะกะละมงกะละมังนะที่มีน้ำมันนะใส่กะมังใส่ตุ่มใส่โอ่งใส่อะไรก็แล้วแต่เนาะ ใส่ บ่อ อะไรนะ รองปูนก็ได้เนาะอะไรก็แล้วแต่นะเอาไปโยนใส่ใส่ใส่ตอนนั้นนะเกิดแล้วแต่ต้องใส่น้ำเข้าไปด้วยนะมันมีน้ำนะหรือบ่อน้ำของเรานะอย่างเงี้ยท่านใดมีสระมีฝายมีบ่อก็ไปโยนลงเท่านั้นเองนะ ถ้ามันไม่ค่อยงามเนี่ยใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปด้วย ถ้าไม่ค่อยงามเนี่ยใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปปุ๋ยหมักอย่างนี้เป็นต้นนะกิ่งไม้ใบไม้ปุ๋ยคอกอย่างนี้เป็นต้นนะใส่ลงไปในน้ำอ่ะ <coughs> มันจะกลายเป็น นะกลายเป็นธาตุอาหารให้กับแหนแดง แล้วเขาแตกตัวเร็วมาก สามถึงสิบสี่วันนี่เขาจะแตกตัวเร็วมากเลย สามถึงสิบสี่ วันแตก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 ออกไปเลย เทคนิคคือไปตีให้เขาแตกแตกยิ่งไปเอาเท่าไหร่ยิ่งแตกไปเอาเท่าไหร่ยิ่งแตกแล้วไปตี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 เขาแตกกระจายไปเขาจะมีต้นเล็กๆที่มันเกาะอยู่กับต้น ต้นแม่ต้นพันธุ์นะเรา ตีเนี่ยมันจะกระจายไปแล้วโอ้โหเกิดไปได้เยอะยิ่งเก็บยิ่งกระจายยิ่งเก็บยิ่งกระจาย นะเพราะว่ายิ่งเก็บมันก็จะทำให้เขาแตกออกแตกออกหล่นออกแตกออกแล้วเขาจะกระจายเร็วเป็นสุดยอดปุ๋ย นะเป็นความหวังอาจารย์ว่าเป็นความหวังของเกษตรกร จะทำให้เรานั้นไม่ต้องซื้อปุ๋ยนะลดต้นทุนการผลิตลงมาได้นะ อันนี้ดีแล้วก็ได้พืชไร้สารพิษด้วยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ โอ้โหแหนแดงกำลังมาแรง นะพี่น้องสามารถประสานกับหน่วยงานเกษตรนะ ประสานกับหน่วยงานเกษตรได้ได้ข่าวว่าพี่น้องเราไปถามว่าได้ข่าวว่าแจกฟรีหนึ่งกิโลกรัมว่างั้นนะหน่วยงานเกษตรในท้องถิ่นนะหน่วยงานตำบลเกษตรตำบลเกษตรอำเภอนะเห็นว่าได้ข่าวมาอย่างนั้นนะดีมากๆเลยนะท่านมีทุนมีรอนมีอะไรอะไร นะที่จะทำแจกนะจะมีหลายที่ที่แจกได้นะเอาเลยนะไปติดต่อดูเด้อเผื่อจะได้ นะรู้สึกว่าแจกนะครัวเรือนละหนึ่งกิโลกรัมหรือไงนะเท่าที่ได้ข่าวข่าวได้ข่าวคราวมานะ ดีมากเรื่องแหนแดงอาจารย์เชียร์แหนแดงตอนนี้ อินทรีย์วัตถุอื่นๆก็เชียร์นะไม่ใช่ไม่เชียร์นะอินทรีย์วัตถุอื่นๆก็เชียร์เศษอาหารก็เชียร์นะปัสสาวะก็เชียร์เชียร์หมดนะ ใครมีอะไรใช้อันนั้นนะท่านใดมีอะไรใช้อันนั้นนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เชียร์แหนแดงเพราะว่าง่ายเหลือเกินนะเลี้ยงง่ายเหลือเกินเอามีเทคนิคอย่างหนึ่งด้วยเวลา บางที่ถ้าถ้าอากาศร้อนมากให้ให้ให้ปลูกในที่ร่มเลี้ยงในที่ร่มลำไรถ้าอากาศร้อนมากถ้าอากาศร้อนไม่มาก กลางแดดเลยไม่มีปัญหา นะ ก็ดูเอากันแล้วกันให้มันเจริญเติบโตได้ดีกันแล้วกันนะ แล้วถ้าเรามีเยอะๆนี่เราเก็บขึ้นมากองไว้กองไว้ตากไว้ได้นะเอามาตากไว้ได้ ตากไว้ธาตุอาหารก็ไม่สูญหาย ตากไว้ธาตุอาหารก็ไม่สูญหายไปไหนพอๆกับสดว่างั้นนะธาตุอาหารใกล้เคียงกันว่างั้น ตากไว้ได้โยอยู่ได้เป็นปีสองปีเลย นะมีประสิทธิภาพสูงได้ถึงหนึ่งปีเลยตากไว้ได้อยู่ได้ถึงปีหนึ่งถึงสองปียังประสิทธิภาพสูง นะ อย่างนี้เป็นต้นนะก็เชียร์เชียร์แหนแดงก่อนตอนนี้โอ้โหถ้าประเทศไทยผลิตพืชไร้สารพิษได้เยอะๆเนาะโอ้โหจะดีขนาดไหนเนาะพืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษนี่ผลิตกันได้เยอะๆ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 มันจะดีขนาดไหน อาจารย์ว่าสุดยอดเลยแหละนะ ถ้าเราผลิตกันได้เยอะๆนะ แล้วก็เอามากินมาใช้มาขายในราคาถูกที่สุดเท่าที่เราจะอยู่ได้นี่นะนะแล้วก็โอ้โห ขายไปต่างประเทศด้วยนะก็ทำให้ ชีวิตอยู่รอดอยู่เย็นเป็นสุข นะ โดยเฉพาะยุคโควิด นะระบาดอย่างเงี้ย นะมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องผลิตอาหารไร้สารพิษให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ที่นี่ก็พยายามเต็มที่เลย อย่างเมื่อวานก็แบ่งทีมกันทีมหนึ่งไปทำกสิกรรมไร้สารพิษเอาทีมหนึ่งก็ฝ่ายช่างทีมหนึ่งก็ ไปนะนะไปเก็บทรายนะของเราคนจนเก็บทรายมาใช้นะเก็บทรายเก็บหินอย่างนี้เป็นต้นนะก็ทำการงานต่างๆแบ่งหน้าที่กัน นะคนละไม้คนละมือโอ้อบอุ่นอาจารย์ก็รู้สึกอบอุ่นนะ นะ ตอนนี้ก็ลงตัวกันไปเป็นลำดับลำดับนะช่วยกันคนละไม้คนละมือ นี่แหละนะ พุทธะนะมีกระบวนการ นะมีธรรมะสารณียธรรมหกพุทธพจน์เจ็ดอปริหานิยธรรมเจ็ดนะเป็นการสานพลังกันของหมู่คนดีนะ ที่ ทำกิจกรรมการงานที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน นะแล้วก็แบ่งปันเกื้อกูลผู้คน ร่วมกันแล้วเราก็ชำระกิเลสไปพร้อมๆกันนะอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้จะทำให้เกิดเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม นะจะเป็นสภาพที่ผาสุกที่สุดนะ พระพุทธเจ้าก็ยืนยันว่านี่คือสภาพที่ อยู่เย็นเป็นสุขที่สุด ผาสุกที่สุดของชีวิตนะ เราสามารถพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้ดีที่สุด นะ อย่างนี้แหละเราก็มีชุมชนสังคมเราแบบนี้อาจารย์จะพิสูจน์คำสอนพระพุทธเจ้าตั้งแต่พิสูจน์มานี่ยังไม่มีอะไรที่ไม่เป็นจริงเนี่ยจริงตลอดกาลเลยนะ จะพิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าว่ามิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ นะปฏิบัติมรรคมีองค์แปดหรือศีลสมาธิปัญญานี่แหละสู่ความพ้นทุกข์ โดยอาศัยธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสในแง่เชิงต่างๆ ทั้งสารณียธรรมหกพุทธพจน์เจ็ดอปริหานิยธรรมเจ็ด นี่เป็นการสานพลังกันทำดีและ วันหน้าเก้านะการมีชีวิตอยู่แบบประหยัดเรียบง่าย นะขยันแล้วก็แบ่งปัน นะลดกิเลสขยันแบ่งปัน นะอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่แหละนะเป็น วันหน้าเก้าชีวิตที่แข็งแรงมีคุณค่าและผาสุกที่สุดนะ อันนี้เป็นวันหน้าเก้า นะอยู่แบบ แข็งแรงอายุยืนนี่ก็จะอยู่แบบอนายุสสูตรนะ คิลานสูตรอุปถากสูตรนะนี่จะทำให้แข็งแรงอายุยืนนะอาพาธสูตรอย่างเงี้ยสังคีติสูตรนะจุลกัมมาวิภังคสูตรกกจูปมสูตรนี่เป็นสูตรที่ อยู่แบบแข็งแรงอายุยืนนะนี่ทำสมดุลร้อนเย็นเป็นลดกิเลสเป็นช่วยเหลือผู้อื่นเป็น นะอย่างนี้เป็นต้นนะรู้จักนะสัพปริสธรรมเจ็ดอย่างนี้เป็นต้นนะการประมาณการกระทำให้พอเหมาะ ก็เราจะพิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าว่าพิสูจน์อย่างนี้แหละนะ ปฏิบัติตามที่ท่านสอนเนี่ยโดยมีพระโพธิสัตว์เอามาอธิบายพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆมาเอาคำสอนมาอธิบายเนี่ย มันจะอยู่เย็นเป็นสุขจริงไหมมันจะแข็งแรงอายุยืนมีความอุดมสมบูรณ์มีความอยู่เย็นเป็นสุขนะมีสิ่งดีๆเข้ามานะผลักดันสิ่งร้ายๆออกไปนี่จริงไหมนะก็อาจารย์อยากจะพิสูจน์ความจริงอันนี้และจะก็พิสูจน์มาเป็นลำดับลำดับแล้วก็เห็นว่าจริงนะจริงตามที่พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ได้กล่าวเอาไว้ จริงตามนั้นจริงๆนะ